ใช่ไหมเขาเจาะกันตรงไหน
แล้วแต่น้องอยากได้ตรงไหน อยากได้ฝั่งไหน
อยากได้ฝั่งนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเจาะกันตรง
อ๋อโอเค
โอ้ยอยากได้ตรงนี้เลยใช่ไหมได้ไหมระหว่างเนี้ย
ได้เดี๋ยวเรามาร์กกัน
ลองที่ไฮไลท์มา
โอ้เตรียม
เดี๋ยวดูจุดให้มา
ติดแว่นพี่มือพี่ติดแว่นน้องเอา
โอ้
เออเออ เอา จุดก่อนเอา
ใช่ไหมเขาเจาะกันตรงนี้ใช่ปะ
แล้วแต่แล้วแต่เอาแล้วแต่น้อง
มึงว่าไปไงไอ้แน่
เออเอาให้เลือกให้ตามสบาย
แบบ มันก็คิดซะว่าจุดเป็นหมุด
อืม ก็ได้นะมันอยู่แบบ
ว่า
เออไม่เอาด้วยทีนี้เละเลย
ชิบหายละ ตรงนี้แหละกูว่าเนาะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้สูงไปเฮ้ย
ที่เดิมเลยทีนะ
ที่เดิมแล้วกัน
ไม่ให้เจาะสองอันเลย
เอาข้างล่างค่ะ
ถึงล่าง
โอ้ มัน มันแบบไหนอะเจ็บแบบไหน
อ่านลงหนูลุกขึ้นทีหนึ่ง เอ๊บอ่ะนั่งลง
ขอใช้อะไรจ่อคะ
ข้างล่างนะ เราจะเอาอะไรเราจะเอาแบบไหน
มัน มันมีอะไรใช้อะไรแบบทิ่มไปก่อนอะ
อืมไม่ต้อง
หรือว่าอ๋ออันนี้คือปึ๊กเดียวเลยเหรอ
อืมฝีมือขนาดนี้แล้ว
เข้าแล้วนะ
<laughs> น้องสักมาป่ะ สักมาไหม
ไม่สัก
สักกี่ยันมา ฮะ
สักเลยอะ
เอสักเลย อ้าว
ไหนอะ
ถือไว้
อันนี้ใช้น้ำตา พึ่งไอเนี้ยขอดูปลายที่ที่จะทิ่มเข้าไปอ่ะ
อะไรกับร้อยเดียว
เออ
ไม่อยากรู้ว่ามันเข้าง่ายไหม
บอก เออไม่ต้องดูหรอก
กี่วิคะ อ๋อมัน
หลังนี้เสร็จแล้ว
เช็ดแล้วมันไม่ออก นี่ทำไมหนูแสบอ่ะแล้วตอบกันจะแสบไหมเนี่ย จะชาจะชาด่วน อืมขอดูหน่อย เฮ้ยขอทำใจก่อน
เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นเลย
เข้าแล้วเหรอ
ก็แล้ว ก็แล้ว
รู้สึกไง
เฮ้ยเท่จัด
กระดาษทิชชู่ไว้ทำอะไร
เช็ดน้ำตา
เสียน้ำตา
จมูกแดงไม่ต้องปัดเลยอะ เยี่ยม
นี่ โอเค
เจ็บปะ มันมันมันไม่เจ็บตอนที่โดนแทงอะ
ไหว แล้วมันเจ็บยังไง
เจ็บตอนที่พี่บีบจมูกอะ
ไหวไหม
ไหวสิ
เอาอะไรทิ่ม
เก่งอะ
เอาอะไรเจาะ <laughs>
หรือว่ามันก็ชาอยู่อะ มันจะปวดกี่วันคะ
ไอ้นี่อะไรกัน เนี่ย